ความเสียหายที่มีเป็นวงกว้างและมีผู้ได้รับผลกระทบจำนวนมากนะครับล่าสุดทางจังหวัดนราธิวาสต้องเปิดศูนย์เยาวชนอำนวยการเฉพาะกิจครับเพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยเหตุโกดังเก็บพลุดอกไม้ไฟระเบิดในครั้งนี้ในพื้นที่ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะครับตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่กับคุณสนธยาแก้วขำนะครับรายงานสดมาจากอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสครับคุณสนธยาเชิญครับ
ครับคุณอนุชาคุณปวีนาครับเหตุระเบิดในพื้นที่ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนั้นชาวบ้านในสถานที่ใกล้เคียงที่เกิดเหตุเคยแจ้งเตือนไปยังผู้ประกอบการรวมถึงหน่วยงานภาครัฐให้มีการขนย้าย พลุดอกไม้ไฟออกจากกลางชุมชนแต่ก็กลับถูกเพิกเฉยจากหน่วยงานภาครัฐและผู้ประกอบการจนนำมาซึ่งความสูญเสียครั้งใหญ่ครับ ชาวบ้านหลายครอบครัวในพื้นที่หมู่1ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสซึ่งอยู่ในบริเวณโดยรอบที่เกิดเหตุโกดังเก็บพลุดอกไม้ไฟระเบิดต้องอาศัยแสงสว่างจากแสงเทียนเพื่อใช้ชีวิตยามค่ำคืนที่ผ่านมาเนื่องจากความรุนแรงจากเหตุระเบิดนอกจากทำให้อาคารบ้านเรือนพังเสียหายราบเป็นหน้ากลองเป็นวงกว้างแล้วแต่พื้นที่ชุมชนซึ่งอยู่ห่างจากไกลจากศูนย์กลางจุดเกิดเหตุหลายร้อยเมตรก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักระบบไฟฟ้ายังใช้การไม่ได้ชาวบ้านต้องอยู่อาศัยท่ามกลางความมืดมิดท่ามกลางซากปรักหักพังของบ้านเรือนและทรัพย์สินที่เสียหายเป็นจำนวนมาก หลายครอบครัวแทบจะสิ้นเนื้อประดาตัวโดยหนึ่งในชาวบ้านที่อยู่ติดกับโกดังเก็บดอกไม้ไฟบอกว่า ทั้งภรรยาและลูกๆแทบเอาชีวิตไม่รอดซึ่งก่อนหน้านี้เคยแจ้งเตือนผู้ประกอบการและเจ้าหน้าที่ถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากการเก็บพลุดอกไม้ไฟในชุมชนแต่กลับถูกเพิกเฉยจนนำมาซึ่งความสูญเสียครั้งใหญ่จึงเรียกร้องให้ภาครัฐบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดกับผู้ประกอบการธุรกิจเหล่านี้ครับ
นี่ก็สร้างผมเตือนหลายคนหลายคนแล้วตอนสร้างนี่บอกว่านี่ห้องอันตรายก็ชิมไม่อะไรนี่10 กิโลรัศมี10 กิโลทำลายหมดทำไมเพราะคุณต้องไปสร้างที่ชุมชนนี่ แต่มันก็คุณเขาไม่มีใครก็สนใจเท่าไหร่เราบอก ทำให้สุดท้ายมันก็คืนได้แบบนี้ผมว่าสักวันนี้ชีวิตเราไม่ไปก็ทรัพย์สินต้องไปนะ มันกูดังเราใกล้บ้านเราขนาดนี้ เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรมากพวกเล็กๆเขาไม่สนใจทำให้เป็นอย่างเนี้ย
สำหรับเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นเบื้องต้นทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว 9 คนมีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า 100 คนซึ่งส่วนใหญ่อาการพ้นขีดอันตรายแล้วและมีบ้านเรือนได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างเบื้องต้นได้รับความเสียหายกว่า 200 หลังคาเรือน ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสย้ำว่าในวันนี้เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานจะเร่งสนธิกำลังเพื่อตรวจสอบความเสียหายที่เกิดขึ้นเพื่อเร่งให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนต่อไปโดยเฉพาะการเร่งซ่อมแซมบ้านเรือนเพื่อให้ประชาชนได้กลับเข้าอยู่อาศัยอีกครั้ง
สินเนี่ยนะครับไม่ได้มีเฉพาะบ้านนะเราจะมีรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ทรัพย์สินอื่นๆด้วยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยจากการที่ตั้งโต๊ะ รับแจ้ง เหตุความเสียหายเนี่ยนะครับมีผู้มาแจ้ง365รายนะครับเป็นการรับแจ้งเบื้องต้นแบบรีบๆเนี่ยนะครับและพรุ่งนี้เนี่ยใน365รายเนี่ยนะครับก็คงจะมีเจ้าหน้าที่ประกบไปชี้ นะครับว่าบ้านนี้เป็นของผมบ้านนี้เป็นของฉันนะครับเพราะบริเวณที่อยู่โดยรอบโกดังนั้นตอนนี้ไม่เหลือซากเลยนะไม่เห็นถึงสภาพของความเป็นบ้าน ที่มีอยู่เลย
ทั้งนี้จังหวัดนราธิวาสได้เปิดศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุโกดังเก็บ พลุดอกไม้ไฟระเบิดเพื่อเร่งให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยจำนวน 40 ครัวเรือนรวมกว่า 100 คนรวมถึงเร่งประเมินความเสียหายและได้ใช้ศูนย์กีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลมูโนะเพื่อเป็นที่พักอาศัยชั่วคราวแก่ผู้ประสบภัยรวมถึงมีการเปิดครัวเพื่อทำข้าวกล่องแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ส่วนในทางกฎหมายตำรวจอยู่ระหว่างการเก็บข้อมูลและสืบสวนเหตุที่เกิดขึ้นเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนี่ก็คือจุดเกิดเหตุที่เป็นที่โกดังเก็บพลุดอกไม้ไฟนะครับแรงระเบิดสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อจุดเกิดเหตุในรัศมี 20 เมตรแรกก็พังทลายอย่างแทบจะไม่เป็นชิ้นดีนะครับส่วนที่เห็นอยู่นี้ก็คือบ้านเรือนที่อยู่ใกล้เคียงนะครับก็ สภาพทรัพย์สินก็อย่างที่เห็นนะครับก็หลังคาก็พังลงมาสภาพภายในก็อยู่อาศัยไม่ได้นะครับ เข้าของเครื่องใช้ต่างๆนะครับก็บริเวณนี้ต้องบอกว่าชาวบ้านหลายคนแทบจะสิ้นเนื้อประดาตัวอันนี้นะครับอย่างรถคันนี้อย่างที่เห็นนะครับอุปกรณ์ทำมาหากินของชาวบ้านนะครับ ก็พังทลายเสียหายความรุนแรงของเหตุระเบิดนะครับเมื่อวานผมได้เห็นเสาคอนกรีตขนาดใหญ่ที่มีความกว้างประมาณ6 คูณ 6 นิ้วนะครับก็ กระจัดกระจายกระเด็นออกมาจุดที่เกิดเหตุระเบิดส่วนด้านนี้นะครับส่วนด้านหลังผมนี่ก็คือจุดเกิดเหตุระเบิดนะครับที่ใกล้กันบางส่วนนะครับเมื่อวานผมมาถึงตอนค่ำนะครับก็จะเห็นความเสียหายอย่างที่เห็นตัวอาคารที่เป็นตัวตึกนะครับก็พังไปเป็นแถบๆนะครับส่วนห่างไกลออกไปในรัศมีอีกประมาณ500 เมตรก็ยังมีความเสียหายความรุนแรงจากเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาชาวบ้านหลายคนก็ต้องอาศัยอยู่ท่ามกลางความมืดมิดส่วนในวันนี้หลายหน่วยงานโดยเฉพาะจังหวัดนราธิวาสก็ได้มีการสนธิกำลังเพื่อเร่งสำรวจประเมินความเสียหายเพื่อเร่งให้ความช่วยเหลือต่อไปโดยเฉพาะการเร่งซ่อมแซมบ้านเรือนเพื่อให้ประชาชนได้กลับเข้ามาอยู่อาศัยอีกครั้งซึ่งนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดจากสถานที่เกิดเหตุโกดังพลุระเบิดนะโกดังเก็บพลุดอกไม้ไฟระเบิดซึ่งเดี๋ยวในวันนี้ทางThaiPBS ก็จะมีการติดตามทุกช่วงข่าวนะครับคุณปวีณาคุณอนุชาครับ
ครับขอบคุณคุณสนธยานะครับเป็น